สวัสดีครับกลับมาพบกับช่วงดนตรีมีเรื่องเล่ากันอีกครั้งนะฮะถ้าพูดถึงตำแหน่งคีตกวีที่ยอดเยี่ยมที่สุดเนี่ยชื่อของโมซาร์ทและบีโธเฟนน่าจะได้รับการพูดถึงเป็นชื่อแรกๆนะฮะเพราะสองคนเนี่ยต่างมีบทบาทสำคัญต่อวิวัฒนาการการดนตรีด้วยกันทั้งคู่นำไปสู่ข้อถกเถียงที่ว่านะครับในสองคนนี้นะฮะใครกันที่จะคู่ควรกับตำแหน่งคีตกวีที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่โลกเคยรู้จักมา ตัวโน้ตเพียง4พยางค์ก็ทำให้รู้ทันทีว่านี่คือบทเพลงซิมโฟนีหมายเลข5เพชรน้ำเอกของวงการดนตรีคลาสสิกบ่งบอกความสามารถในทางดนตรีของลุดวิก ฟาน บีโธเฟน คีตกวีชาวเยอรมันที่ได้รับการโหวตให้เป็นคีตกวียอดนิยมประจำปี 2016 จากผลสำรวจแฟนเพลง 170,000 คนของ Classic FM สถานีวิทยุเพลงคลาสสิกของอังกฤษ โดยในการโหวตเพลงคลาสสิกยอดนิยมทั้ง 300 เพลงประจำปีนี้นะครับปรากฏว่าผลงานของบีโธเฟนเนี่ย ติดอันดับเข้ามามากที่สุดที่ 19 เพลงแซงหน้าวูฟกัง อามาดิอุส โมซาร์ท คีตกวีรุ่นพี่ชาวออสเตรียที่มีเพลงติดอันดับในปีนี้ที่
You need to relax.
16 เพลง
You need to chill off, buddy.
นับเป็นครั้งแรกตั้งแต่มีการจัดอันดับมาเป็นเวลา
Huh?
21 ปี
Oh, my name
ที่โมซาร์ทเนี่ยต้องเสียบัลลังก์แชมป์ให้กับรุ่นน้องอย่างบีโธเฟน
is Ludwig van Beethoven. I am the greatest composer that ever lived.
แม้จะได้รับการยกย่องให้เป็นยอดคีตกวีกันทั้งคู่นะฮะแต่ลักษณะบทเพลงของโมซาร์ทและบีโธเฟนเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน โมซาร์ทได้ชื่อว่าเป็นอัจฉริยะตั้งแต่กำเนิด เก่งกาจในฝีมือเปียโนและไวโอลินตั้งแต่เล็ก แต่งเพลงซิมโฟนีได้ตั้งแต่อายุ 5 ขวบ ว่ากันว่าบทเพลงของโมซาร์ทเนี่ยเต็มไปด้วยความสมบูรณ์แบบ จนยากเกินกว่าจะเชื่อว่าเป็นผลงานที่สร้างสรรค์โดยฝีมือของมนุษย์ งานประพันธ์ของเขาจัดอยู่ในยุคสมัยคลาสสิก อันถือเป็นดนตรีบริสุทธิ์ ไม่มีการตีความในเชิงรูปธรรม บทเพลงจะเน้นความสมดุลและความแจ่มชัดในรูปแบบ ส่วนใหญ่นะครับจะประพันธ์ขึ้นเพื่อผู้ฟังชนชั้นเจ้านายทำให้ทำนองเนี่ยเน้นความไพเราะฟังง่ายอันเป็นปัจจัยที่ส่งให้บทเพลงของโมซาร์ทได้รับความนิยมในวงกว้างอยู่เสมอ ส่วนบีโธเฟนนั้นนะครับไม่มีความอัจฉริยะเช่นเดียวกับโมซาร์ทแต่อย่างใด เข้าสู่โลกดนตรีโดยการขู่บังคับของผู้เป็นพ่อ เป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียวเข้าสังคมไม่ค่อยได้ แถมยังต้องเผชิญกับอาการหูหนวกตั้งแต่ยังหนุ่ม แต่ความพิเศษในดนตรีของบีโธเฟนเนี่ยคือการประพันธ์บทเพลงที่เปี่ยมด้วยอารมณ์ และละทิ้งกฎเกณฑ์เดิมๆซึ่งเป็นแนวทางที่ทำให้ดนตรีโลกตะวันตกพัฒนาไปสู่ยุคโรแมนติก ซึ่งเป็นยุคที่ศิลปินใช้บทเพลงเป็นเครื่องมือถ่ายทอดแรงบันดาลใจไปยังผู้ฟังเป็นครั้งแรก ผลงานแต่ละชิ้นของบีโธเฟนล้วนเกิดจากการทดลองหาความเป็นไปได้ใหม่ๆในการประพันธ์ดนตรี สร้างความแปลกใจในซิมโฟนีหมายเลข 3 ด้วยการพัฒนาท่อนจบให้มีท่วงทำนองที่แตกต่างไปจากรูปแบบการประพันธ์ที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ ยกระดับการบรรเลงเปียโนให้สามารถลุกไล่วงออเคสตราได้อย่างเท่าเทียมในผลงานเปียโนคอนแชร์โตหมายเลข 5 ส่วนซิมโฟนีหมายเลข 9 ก็นับเป็นซิมโฟนีชิ้นแรกของโลก ที่มีการนำเสียงร้องคอรัสมาประสานกับวงออเคสตรา การบุกเบิกดินแดนใหม่ๆในอาณาจักรแห่งเสียงเพลงของบีโธเฟนประกอบกับเจตนารมณ์ในการสร้างสรรค์ผลงานอย่างอิสระโดยไม่ง้อนายทุนและการเอาชนะชะตากรรมของการเป็นคนหูหนวก ด้วยการสร้างสรรค์ผลงานอมตะเพลงแล้วเพลงเล่า ทำให้บทเพลงของบีโธเฟนอยู่ในใจของแฟนเพลง ในฐานะงานประพันธ์ที่เข้าถึงอารมณ์ของปุถุชนและเป็นแบบอย่างความสำเร็จอันเป็นผลมาจากความพยายามอย่างไม่หยุดยั้งของมนุษยชาติ แต่กระนั้นนะครับยอดคีตกวีทั้งสองเนี่ยต่างก็ชื่นชมในฝีมือของกันและกัน โดยตำนานเล่าว่าครั้งที่บีโธเฟนไปชมการแสดงเปียโนกลางแจ้งที่โมซาร์ทลงมือบรรเลงเปียโนคอนแชร์โตในบันไดเสียง C minor ด้วยตัวเองบีโธเฟนถึงกับหันมาถอนหายใจกับเพื่อนที่มาดูด้วยกันว่าเคลเมอร์เอ๋ยเราคงไม่มีทางสร้างสรรค์ผลงานระดับนั้นได้เลย เช่นเดียวกับครั้งที่เบโธเฟนในวัยหนุ่มได้มาโชว์ฝีมือการบรรเลงเปียโนแบบด้นสดต่อหน้าโมซาร์ทผู้ยิ่งใหญ่เมื่อครั้งที่ทั้งสองโคจรมาพบกันที่กรุงเวียนนาหลังจากฟังจนจบโมซาร์ทได้ประกาศต่อผู้ชมในวันนั้นว่า จับตาหนุ่มน้อยผู้นี้ให้จงดีวันหนึ่งเขาจะสร้างชื่อให้ผู้คนทั้งโลกได้กล่าวขวัญเป็นแน่แท้ ขณะเดียวกันผลงานของโมซาร์ทก็สร้างอิทธิพลต่อบีโธเฟนตลอดชีวิตการทำงานของเขาในสมุดโน้ตที่ประพันธ์บทเพลงซิมโฟนีหมายเลข 5 บีโธเฟนได้จดบันทึกท่วงทำนองของซิมโฟนีหมายเลข 40 ของโมซาร์ทเอาไว้เป็นแนวทาง ส่วนเปียโนโซนาต้าหมายเลข 14 ของโมซาร์ทได้รับการวิเคราะห์ว่าเป็นต้นแบบให้กับบทเพลง Pathetic Sonata อันลือลั่นของบีโธเฟนซึ่งทั้งสองเพลงยังบรรเลงในคีย์เดียวกันด้วย ส่วนการบรรเลงที่เร่าร้อนในท่อนที่ 3 ของ Moonlight Sonata ก็ยังเป็นผลงานที่บีโธเฟนได้รับแรงบันดาลใจมาจากบทเพลงเปียโนคอนแชร์โตหมายเลข 17 ของโมซาร์ทด้วยเช่นกัน จึงสรุปได้ว่าหากปราศจากผลงานของโมซาร์ทแล้วบทเพลงของบีโธเฟนก็คงจะต่างไปจากที่เราฟังในทุกวันนี้อย่างแน่นอน การเปรียบเทียบโมซาร์ทกับบีโธเฟนนะฮะก็คงไม่ต่างจากการเปรียบเทียบเปเล่กับมาราโดน่า J.R.R. โทคินกับจอร์จ R.R. มาติน สแตนลีย์คูบิกกับคริสโตเฟอร์โนแลนหรืออากิระโทริยาม่ากับเอจิโรโอดะนะฮะเพราะยอดฝีมือเหล่านี้ฮะต่างสร้างอิทธิพลในยุคสมัยของตนเองได้ไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันเลยแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ